ขอบขอบคุณสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ ผมขอ
สวัสดี
ขึ้นซ้ายก่อนพี่
ขอบคุณ
ก็กูยังไม่ได้เอออ่าอ่าขอบคุณก่อนก็ได้อ่ะขอบคุณก่อน
มันมาละหน้าพี่เลย
ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนที่จะขอบคุณอ่ะ
งานไง
แกขายนม
อืม
ช่วง
ดาวไหม
ปิดเทอมเนี่ยเดี๋ยวก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้ว
อ่าก็ อ่าแล้ว
โอ๊ย
ก็ต้องเร่ง
นี่ไหนวะ
ขายแต่อยาก
เร่งขาย
ฝั่ง
ให้คนนบสอนแกหน่อย
อีกฝั่งหนึ่งของพระจันทร์
ก็อ่า
ก่อนที่จะขอบคุณให้สอนขายนมก่อนแล้วก็
มันอยู่ข้างบนฝั่งตรงข้ามมันยิงโดนได้ไงวะ
โอ้เจ็บ
ขายนมขายพวงมาลัยเรา
เดี๋ยวมาตาย
มันมันขายขายที่
เฮ้ย
อยู่ระเบียงเออ
เดียวกัน
ครับ
เราต้องดูจังหวะเข้าใจไหม
เอาไม่ตายว่ะ
เอาสอง
ไฟแดงเราถึงจะลงไปใช่ไหม
ผมได้ช่วยผมได้
ครับ
อ่าบางบางที่ไฟแดงมันมีเวลาบอกใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไม่ได้ดิ
ผมว่าสู้ข้างบนนะ
ใช่ครับ
ร้อยสิบห้าวิเก้าสิบวิ
ชุบผ่านคอนเทนเนอร์อะ
ครับ
เอาละ
อ่า เราดูเลย
ชุบผ่าน
ไม่ไม่เข้าไป
ว่าคันไหนเรียกเราซื้อเข้าใจไหม
ครับ
โอ้มันไปเล่นฝั่งนู้นโอ้โอ้มันยิงผม
อ่าถ้าสมมติว่าคันคันนี้เรียก แต่เวลายังเหลืออีกประมาณเจ็ดสิบวิ
โอ้มันมันโดดลงแล้วข้างบนโดดลงแล้ว
เป็นแบงค์พันเราไม่มีทอน
ครับ
เราข้ามไปก่อน
ข้างบนโคตรเจ็บพี่โดดลงโคตรเจ็บ
ไปขายแบงค์ร้อยแบงค์แบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบสองใบอย่างเงี้ยไม่ได้ทอน
ครับ
ใช่ไหม
ทีเดียว
อ่า พอเหลือห้าวิอ่ะกลับมาที่แบงค์พันเลย
ตัวเดียวตัวเดียว
ครับไงต่อครับ
มึงรีบเอาเงินเอานมให้เขาแล้วเอาเงินแบงค์พันอ่ะดึงก่อนดึงเงินก่อนขอบคุณ
เก้า
พี่แบกพี่แบก
ครับขอบคุณลองไหว้ดิขอบคุณครับ
เอาตอนนี้เอาตอนนี้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ แล้วดึงแบงค์พัน
แบงค์พัน
แล้วก็เอานมให้เขา
ตัดกำลังตัดกำลัง
ลงให้เขา
อ่าแล้วก็ทำเหมือนจะทอนตังค์
งั้นก็
พี่แบกพี่แบกขึ้นแล้ว
เอาในความตัง
อ่าแล้วก็หันหน้า
ครับ
แล้วก็วิ่งเลย
แต่จริงๆมันก็ไฟเขียวพอดีใช่ไหม
ไฟเขียวพอดีคันนั้นก็ต้องไปเอออันนี้เก็บไว้ตอน
อ๋อ เข้าใจเข้าใจเปล่า
ตอนขอบตอนขอบคุณอ่าแล้วก็มี
เข้าใจอยู่ครับ
เฮ้ยมันมันมันเข้าเกาะโคตรเร็วเลยละ
FC ทางบ้าน เอออุดหนุนเนี่ยใช่ไหมบางคนเขาโอนมา
ครับ
เราเก็บพันยาเร็วเฮ้ย
เอาไปที่สนาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้กินนี่กันเดได้กินนี่กันเด
คนนกเห็นอยู่ไงคนนกไม่ได้ไปสนามหลายวันไงไม่ไม่ค่อยสบาย
มึงบอกแล้วนะแต่กี้ตอนที่ทำกินนะมึงบอก
ก็ขอบคุณอ่าแม่
ก็
แม่นีแม่นีเชียงใหม่
โอ้ไอ้รักฆ่าไปสิบตัว
แม่ไก่ลำปาง แม่นาง
เอา
เกินไป
เมือง
เอา
ไหมวะ
เพชรน้าเป็ดเมืองนนท์น้าชนเมืองน่าน
เอา
อ่านางนางหงานเมืองเมืองกำแพงน้าแดงเมืองโคราช คุณอำนาจเมืองลำพูน คุณจูนขอนแก่น
เออระเบิดตายหนึ่งตัวเว้ย
คุณแอน
เออพี่ตกอ้าว
แม่สาย ขอบคุณ
เอา
ครับ
ขอบคุณมาหมดที่เขาพูดเนี่ยเขาอุดหนุนมึงหมดนะเนี่ย
ผม
เอาตั้งแต่แม่แม่นีเชียงใหม่เลยเอา
ผมก็ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ
ไม่พูดชื่อดิแม่นีเชียงใหม่แม่ไก่ลำปางแม่นางเมืองจันทน์นั่นน่ะนั่นนันเมืองเพชรน้าเป็ดเมืองชนน้านนท์เมืองแพร่น้าแก่เมืองน่านเอ่อหน้าบ้าน กูมีต้นไม้อ่ะขอบคุณขอบคุณ FC ดิพูดชื่อเขาเขาซื้อมึงจริงๆนะเนี่ย
เลยดูเก่ง เอาเอาเอางานเอาว่าตามก็ได้เอาว่าตามคนนบแล้วกัน
ขอบคุณแม่นี เออขอบคุณแม่นีเชียงใหม่
ผมก็ขอบคุณแม่แม่นีเชียงใหม่นะครับ
อ่ะดังๆหน่อยดิ
แม่นีเชียงใหม่
แม่นีเชียงใหม่นะครับ
แม่ไก่ลำปาง
แม่ไก่ลำปาง
แม่นางเมืองกำแพง
แม่นาง
อุ้ยหลัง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 
เมืองกำแพง
แม่แดงเมืองกทม
บนบ้านบนบ้านบนบ้าน
แม่แดงเมืองกกทพ
กทม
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 เออ
แม่แดงเมืองกทม
โอ้ยในใน
กทม
แม่
ห้องน้
แม่
แม่แดงเมืองกทม
แม่แดงเมือง
กทม
กกทม
เออแม่นอมเมืองพัทยา
มันก็เจ็บมันก็เจ็บ
แม่นองเมืองพัทยา
มันโอ้ยระเบิดเด้ง
เอ่อ พี่ลุนลำพูน
พิรูลำพูน
เฮ้ยเราออกมาด้านนอกแล้ว
พี่จุน
พี่ชุนไม่ใช่ป้าหนุ่ยเมืองสุพรรณ
เออพี่ ป้าหนุ่ยเมืองสุพรรณ
ข้างบนข้างบนเลย
เออ
บ้านเมืองเมืองสุ
ป้าหนุ่ยเมืองสุ
ป้าเนยป้าเนยไม่ใช่ป้าหนุ่ย
ปันเลย
ป้าบ้านเนย
ป้าหนุ่ยถูกแล้ว
ป้าหนุ่ยเออป้าหนุ่ย
ป้าหนุ่ยเมืองสุพรรณ
โอเค ป้าหนุ่ยเมืองซู
ป้าหนุ่ยเมืองสุพรรณ
เอ่อลุงจันทร์เมืองกำแพง
เมืองจันทร์เอ๊ะ
เออเมืองกำแพงเราขอบคุณแล้ว
ลุงจันทร์
เออลุงจันทร์เมืองน่าน
เมืองลำแพง น่าน
เอ
ครับ
อย่าก้านเมืองสุรินทร์
ย่างก้านเมืองสุรินทร์
แม่นินแม่ยูโร
แม่มินแม่ยูโร
เออ สมเด็จโตวัดละคะ
อ่ะอันนั้นไม่เกี่ยวไม่ใช่เหรอ
ไม่น่าเกี่ยวแล้วนะอันนั้นเกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวเนาะเอออ่ะ
เอา
อ่าชื่อวัดครับ
เอา
ครบยังวะ
เอาแล้วก็ให้เขามาอวยพร เอามาโหรี
บ้านไหน
เดี๋ยวนั่นนั่นนั่น
ไหนพี่บอกแล้วพี่แดกน้อง
ไม่หาอันเนี้ยหาต้องยกมาป้องดิ
โอเค ก็เทคนิคก็อย่านำไปใช้
เออใช้เลย
ตั้งใจขายถูกต้องแล้ว
ครับ
เออ
เก้าเก้าร้อยไม่ต้องทอน
ไม่ใช่ว่า
ต้องดูดี
อันไหนที่เป็นแบงค์พันแล้วก็รอไฟถ่วงเวลาเขาไม่ใช่ ก็ต้องถามเขามีแบงค์ร้อยไหมอะไรไหม
อยู่นี่อยู่
นี่นะผม
โอ้ยอ่ะ พี่เองก็พี่
หาทุนเรียน
สองตา
อะไรก็บอกเขาไป
สองตา
ครับ
นะ
ตาเดียวไม่เหรอ
ก็
อันนี้พี่ตา
ขอบคุณนะครับเนาะขอบคุณที่ช่วย
ครับผมก็ขอบคุณ FC แม่แม่แม่ทุกคนนะครับแล้วก็
ๆแม่อะไรมีแม่อะไรบ้าง
โอ้เก้าสิบเอ็ดเลยเหรอวะเกินไปบ้าง
ทวนหน่อยดิ
สองตาใช่ไหม
ที่จำได้มีแม่แดงกทม แม่หนอเมืองพัทยาใช่ไหม
เออ อืม
เออ
ป้าเหนย
ป้าหนุ่ยเมืองสุพรรณ
ครับ
เออน้าจันเมือง
พี่รันเมืองลำพี่รันเมืองลำพูน
เออโอ้โห
พี่ เนี่ยพี่พี่รันเมืองลำพูนน่ะ
อันนี้ เออเออ อันนี้มันกลับไปได้เว้ย
เออ
ลูกนี้เก็บ
แม่
พี่
ด่าเขาแล้วเนี่ย
นีเมืองสุพรรณอ่า
แม่นีอืม
พี่รันเมืองลำพูน
อืม
ลูกนี้มันเก็บด่าเขาอะ
เออแล้วพี่จูนอ่ะ
ทุนหัวของบ่าว
เออ
พี่จุนไม่ใช่
เออ ไม่ มันมีเอ่อขอบคุณยัง
อ๋อ ขอบคุณ
ครับ
อ่าเทคนิคแบงค์พันอย่าไปใช้
ค่ะ
เราขายของเราต้องซื่อสัตย์กับตัวเองใช่ไหม
ครับ
อืม
อ่าอย่างเราไปรับมาอ่าเจ็ดสิบบาท แล้วก็อย่าไปบอกเขาว่าเรารับมาเจ็ดสิบเราบอกว่ารับมาผมไม่ได้อะไรเลย ผมขายเท่าทุนหนึ่งร้อยอ่าทั้งๆที่เรากำไรสามสิบเราก็อย่าไปบอกเขา
ยี่สิบครับ
นั่นไง
อืม
นั่นไง
ทำได้ยี่สิบ
นะของเออเออ
เออก็ยี่สิบมึงก็ไปบอกเขาซะอย่างเงี้ย เออมึงก็บอกว่าผมรับมาเท่าทุน
อืม
เออ ถ้าเขาพูดมากมึงก็ควักออกมาเลยเนี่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 ยโค้ดสอนเลย
อืม
นะกระเป๋าเนี่ยอย่ารูดซิปนะโค้ดไม่เคยรูดซิปใช่ไหม
อืม
อ่าขวดสองขวดไม่มีใครรู้หรอกเนี่ยดึงออกถุงมาเนี่ย ขวดดึงเออใส่อย่างงี้ไหมอ่าก็ไป
มันเหมือนแบบ
เคยทำไหม
ไม่เคยครับ
อย่าไปทำไม่ดี
ครับ
เออ
สิบห้าขวดถ้าค่อยไปสิบห้าขวด
ไม่ไม่ใช่แบบว่า ตอนขายเขาสิบห้าขวดแล้ว พี่ครับ ผมหิว อย่างนี้ได้ไหมมีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเขาเขาให้ไหมเขามีควักให้เราคืนขวดสองขวดมีไหมไม่มีเนาะ
ไม่มีครับ
ไม่มี แต่ให้ทิปนี่มีอยู่
ทิปบางบางครั้งก็แบบให้ทิปหนึ่งร้อยแต่แบบไม่เอาไม่เอานมอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อนั่นเขาให้ละเนาะอ๋อโอเคอืมอืม
ครับ
หรือไม่ก็
อืม
กินหน้ากิน ตอนแนะนำลูกค้าก็พยายามพูดพูดเพราะๆพูดอย่างนี้เลย
อืม
โอ้ยผิดตัว
อันนะครับปิดกระจกครับ
ไม่ใช่
พี่เกิ้ลพี่เกิ้ลนี่บ้านอยู่ซอยไหนนะ
สมมติว่ามึงเป็นคนซื้ออ่ะ
ในบ้านคุณเบิ้มเหรอ
เฮ้ยมันมาแล้วกินกินมาแล้ว
อีกเลย
มันจะรู้เรื่องไหมเนี่ย ตกลงนี่คืออ่ะ
โอ้ยพี่ผิด
ผมให้ผม
คือให้เขาหลอนไง
ผมขอให้คนโดนแปลให้หน่อยครับ
อ่าเขาบอกว่า
จะตายแล้วน่ะ
ไม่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 ก็ก็เอามาแหละคนนบก็ไม่ค่อยสบาย
อืม
อ่าอยากให้จูเนียร์เอ่ออวยพรให้คนนบหายดีหน่อยจะได้มาที่สนามบอลหรอ
ครับ
อืม
อ่า
เออผมก็ขอให้คนนบเอ่อหายจากการเจ็บป่วยนะครับ
อ่าเวลาจะขึ้นนี่นะจะแพ้ตลอดเลย
อืมเดี๋ยว
ก็
อืม
ลาจากกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงก่อนตอนนั้นตอนนี้
ก็อยากให้โค้ชมาช่วยคุมสอนครับ ก็
ครับ
จริงจังมากเลยมาดิแต่แต่แต่ก็ตก
ครับ แล้วก็
คุณจะใช้ปืน
แต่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 
เตะอ้อ
อืมเนี่ยมันไม่เจ็บมันไม่เจ็บหรอก
แล้วก็เอาเออ โอเค ก็คิดถึงไหมโค้ชนบไม่มาสนามหลายวันนี้คิดถึงไหม
คิดถึงครับ
อ่างั้นก็ โอ
มาสิครับผมตัวผม้ตัว
อะไรนะ
หน้าพี่เลยเว้ย
โอ้
ปะโอ้
ตาย
เอาเราสักนิดหนึ่งก่อนจะจากกัน
เฮ้ย
ครับ
คลิปนี้
หน้าผม
อ่า
เฮ้ยสามตัว
ปะโอนบองเอ้ย
เอาสำเนียงให้เอาดังๆแบบ
เอาดังๆหน่อย
โอ้
เอา
เออแบบ
ไม่รู้
ทำ
อือตาหน้าจริง
ให้มันแบบเออกูมั่นใจกูเป็นจูเนียร์ปะโอน
เออ
ไม่ใช่ตาหน้า
เอา
ปะโอนบองเอ้ย
เริ่มอื่น
มึงประชดอะปะโอนบองเอ้ย
ก็เต็มตา
เออพอ
ปะโอนบองเอ้ย
เงี้ยเงี้ยเนี่ยที่เวียเล่เล่โอ
เนี่ยเนี่ยแหละชีเลยเนี่ยแหละอ๋อ
ต่อดิ
โอเค
เอ๊
คร
เออ
บองทะเนียง
ับ
กองป้าจองปอง
มันเจ็บ
บองทะเนียงกองเต
เต้าเกน
โลกิน
สามหนึ่ง
เออนั่นน่ะ
ครับ
ยูซี่
อ่ะก็ สุขภาพไม่ค่อยดีช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้เจอกัน
ครับผม ครับผม
พี่ว่ะ
ก็ ฝากจูเนียร์เวลาเออใครผ่านไปผ่านมาขายอยู่ขายอยู่ที่สี่แยก
รองเท้าแม่งพี่ว่ะ เข้าหัวไม่ตายอ่ะ
ส่วน
เชี่ย
เข้าหัวไม่ตายอ่ะ
บางครั้ง บางครั้งส่วนใหญ่ก็จะขายหน้าโรงแรมเบอร์ครับ แล้วก็
ก็
ทางที่จะไปพงโชว์ครับ
กูก็ผิดอีกแล้วใช่ไหม
อืม
ไม่เทสอ่ะ
กูพูดว่าสี่แยก แล้วมึงก็ไปบอกว่าเบิร์ด
อืม
หน้าโรงแรมเบอร์ครับ
ก็หน้าโรงแรมเบิร์ดมันมีกี่แยก
อ่านั่งโรงแรมเบิร์ด
เล่น W อะไรอยู่โดน
แยกครับ
ฮะ
สี่แยกครับ
เล่น W ก็ได้
สี่แยกเออ
โอ้ไอ้นี่มันก็ครับดอกอ่าก็เจอน้องจูนจูเนียร์ตรงไหนก็อุดหนุนตรงนั้นได้
ทางนั้นครับผม โอเคครับ
อ่าโอเคนะ
ครับผม
ยังไงอ่าก็หวัดดีหวัดดีก่อน
ครับ
ครับครับผม
ขอขอบคุณแม่นีเชียงใหม่ก่อน
<laughs> พอละพอละโอเคครับ
พอแล้วเนาะ
ขอบคุณมากครับผมครับ
ครับผมผมครับ